กลับมาพบกันอีกครั้ง ในรายการพบพระพบธรรม พบความรู้จากพระพุทธศาสนา กับพระอาจารย์สมชายมนาโป ซึ่ง มีเรื่องราว ของการออกแบบชีวิต ในตอนที่ห้า การออกแบบชีวิตในตอนนี้พูดถึง บุคคลอันมี บุญวาสนาอดีตเคยทำดีมาก่อน เรียกว่ามีปุเพกตะปุญญาตาบุญในอดีตที่ทำมา กุศลบุญคุณล้ำเคยทำไว้ จะส่งให้สวยเด่นเช่นดวงแข ทั้งทรัพย์ยศไมตรีมีเย็นแด เพราะกระแสบุญเลิศประเสริฐมา ใครทำบุญไว้บุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่า มี อดีต ที่ดี และก็ส่งผลมาปัจจุบันที่ดี ต้นไม้ มันเคยถูกดูแล โดยการเพาะปลูก อย่างแรกคือมีพันธุ์ที่ดี เพราะนั้น พันธุ์ที่ดีย่อมส่งผล ต่อต้นที่ดี และออกดอกออกผลที่ดี คนเราก็เช่นเดียวกัน ย่อมมีอดีตเปรียบเสมือน บุคคลที่มีพันธุ์ดีก็คือมีบุญไว้ในการก่อนคือในอดีต เพราะอดีตเป็นส่วนที่สะสมและส่งผลมาสู่ปัจจุบัน คนที่ทำบุญไว้จึงหมายถึงการเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่เบื้องต้น คือเมื่อเราทำปัจจุบันอะไรไว้ ปัจจุบันก็เป็นอดีต แต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องส่งผลไปสู่อนาคต ยกตัวอย่างเช่นการเรียนถ้าเราเป็นนักเรียน เรา จะเข้ามาเรียนปุ๊บแล้วเรียนระดับมัธยมหรือมหาวิทยาลัยเลยได้ไหม ก็ไม่ได้เราก็จะต้องเรียนเป็นลำดับไปคือในระดับของอนุบาล ไปประถมมัธยมและอุดมศึกษาเป็นลำดับขึ้นไป เพราะจะต้องสะสมความรู้ การสะสม ประสบการณ์ความรู้ความดีต่างๆ ขึ้นมาในชีวิตนั้นเรียกว่ามีบุญดีมาแต่ปางก่อน บุญเป็นความดีนี้ในที่นี้หมายถึงเกิดขึ้นในจิตใจของคนเราด้วย เมื่อในอดีตของเรานั้นจิตใจเราดีก็เชื่อมโยงไปสู่ปัจจุบันคือความดีที่เราเคยทำ ทำให้เราเป็นคนมีจิตใจใสสะอาดปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัว เราชำระล้างกิเลสตัณหาได้มากเท่าไหร่จิตใจเราก็ผ่องแผ้วมากเท่านั้น การจะทำประโยชน์ทำอะไรในปัจจุบัน เมื่ออดีตส่งผลมาสู่ปัจจุบันที่ดี เราก็จะมีความสุข เรามีความรู้ เราก็ทำงานได้มากตามความรู้ เราไม่มีความรู้ เราก็ไม่สามารถทำงาน อะไรได้มาก เพราะขาดซึ่งความรู้ เช่นเดียวกัน เราพูดดีทำดีทำสิ่งดีๆไว้ ก็ส่งผลสู่ปัจจุบันนี้ ในความเป็นผู้มีบุญในทำไว้ในการก่อนนั้น เป็นความที่เราเตรียมพร้อมชีวิตไว้ตั้งแต่เบื้องต้น ข้อนี้นะไม่จำกัดว่าเราจะเป็นชาติก่อนเท่านั้น แต่หมายถึงเราทำไว้แต่ปฐมวัย คือวัยเด็กคือถึงอัดหัดอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กเป็นเหตุให้ เราอ่านหนังสือคล่องถึงทุกวันนี้ ในชั้นที่สุดนะ แม้กระทั่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนั้น ก็เรียกว่าเป็นปุพเพได้ทั้งสิ้น ก็คือเป็นบุญเก่าได้ทั้งสิ้นนั่นเอง นั้นในข้อนี้จึงหมายถึงการเตรียมพร้อมหรือเตรียมตัวไว้ เพื่อที่จะทำอะไรในปัจจุบันได้คล่องตัวได้ดีเสมอ เพราะมีเหตุแห่งการก่อนที่เราได้กระทำไว้ ดังตัวอย่าง เป็น นะ
ครูให้ท่องกี่คำอ่ะ
คลิปวิดีโอ
ขอสักห้าคำก็ยังดีแม่ถ้าขอสักสองคำก็ก็ได้
ของเด็กนักเรียนที่เรียน
ถ้าทำไม่ได้ขอสัก
ออนไลน์ในปัจจุบัน
แต่เห็นเพื่อนเขาท่องกันทุกคำเลย
สี่ห้าคำก็เก็บไปสักคำก็ได้ นอนถึงขอได้ไหมอ่ะแม่ครับเดี๋ยวขอนะเดี๋ยวขอ
แล้วครูให้ท่องกี่คำ
กลัวต้องแบกคำแต่ดิมจะถามคุณครูว่าดิมยังไม่ได้อะไรเลยเหรอมันต้องมีเรื่องเขียนเรื่องอ่านการบ้านอะไรอีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วไปคุยกันที่โรงเรียนไม่ได้อะ
โอ้โหโอ้โห
แต่ตอนนี้ท่องศัพท์ก่อน
โอ้ก็ได้ครับไม่ขอก็ได้ครับ ได้ไหมอะที่ขอนะหมอเหนื่อยมากเลย้อะ
โอ ยดูแหม
เยอะอ่านเยอะแต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ยังไม่อ่านไม่เขียนทั้งวันที่หนึ่งวันที่สองเขาพอมีเพื่อนคนนั้นเขาก็ไม่ลงอ่านด้วยเขียนก็ก็เขียนไม่เยอะครับ
อ่ะโอเคพอแล้วพอแล้วไปท่องศัพท์ได้แล้วพูดนานแล้วไปเร็ว
อ่ะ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  อ่ะ แกอ้อนวอนแต่แม่ก็ไม่ยอมครับให้ท่องแปดคำให้ได้
เอาเร็วมาหัดท่องก่อนเอากี่คำ
ขอขอสองคำครับขอสองคำนะครับมันก็เยอะตั้งนานเลยทุกคนที่มันพูดแล้วมันพูดเลย
เพื่อนเขาก็ท่องได้
นะนะนะไม่ได้ขออะไรเลยมาก
นะ
เราประสบการณ์ที่มีแต่ขอแค่นั้นก็พออยากให้ดิมอ่านเยอะดิมอ่านนิดเดียวก็ได้ ดิมไม่จำเป็นต้องให้ดิมอ่านเยอะดิมอ่านไปก็อ่านไม่ค่อยออกบางคำอ่านไปก็ไม่มีประโยชน์อ่านไปทำไมก็ไม่รู้ อ่านไปนี่ก็เหนื่อยเปล่าๆแต่อ่านไปก็มีประโยชน์กับประสบการณ์ของเราแต่เราก็เหนื่อย
แม่ไม่ยอมครับ ผลสุดท้ายมาดูบทสรุปกัน
C A M E R A
อืม
Camera กล้องถ่ายรูป
อ่ะ
K
นั่นหนึ่งละ
E Y C C
อ่ะ
H A I N Keychain พวงกุญแจ
ปิดตาด้วยนะเนี่ย อืม นั่น
W A L L E
สามแล้วนะสามแล้วนะ
T Wallet กระเป๋าสตางค์ U M B
อืม มา ไม่แล้วไม่แล้ว
R E L L A
เนี่ย แค่นี้เองถ้าท่องฟัง
Umbrella ร่มขอบคุณค่ะ
เห็นไหม ธรรมดาของวัยเด็กซึ่งไม่รู้อนาคตว่าเป็นอย่างไรเขาก็จะไม่อยากทำเขาไม่รู้ว่าในสิ่งที่ทำปัจจุบันนี้แม้มันเป็นอดีต ผ่านไปไม่เห็นประโยชน์แต่อดีตส่งผลมาสู่ปัจจุบันปัจจุบันส่งผลสู่อนาคตเป็นการสะสม เหมือนต้นไม้อันต้องการสะสมปุ๋ยน้ำเอาไว้ มันจึงสามารถเจริญเติบโตส่ง ลำต้นของมันให้ใหญ่โตได้ ส่งให้ออกดอกออกผลได้ชีวิตคนก็เช่นเดียวกัน นั้นการทำอะไรไว้ ในอดีต ก็ส่งผลสู่ปัจจุบัน ให้ปัจจุบันเราได้ผลดี นั้นอดีต จึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่อดีตนั้น ก็ต้องทำไปจากปัจจุบันเท่านั้นดังนั้น ในอดีตเราเคยทำกุศลกรรมหรืออกุศล กรรมอะไรไว้ ทางธรรมะเรียกว่าจิตสัปยุต ด้วยญาณ คือจิตใจเราเนี่ยเชื่อมโยงกับความรู้ อันเป็นกุศลจิต ถ้าทำกุศลจิตมันก็เชื่อมโยงความรู้ที่เป็นกุศลจิต ถ้าเป็นอกุศลจิตมันก็เชื่อมโยงความรู้สู่อกุศลจิต เด็กบางคนก็ไม่อยากเรียนขี้เกียจ ต่างๆแต่เวลานั่งเล่นเกมสามารถเล่นได้ทั้งวัน นั่งแชทนั่งคุยกับเพื่อนได้ทั้งวัน ทั้งๆที่ไม่มีประโยชน์นั่น เพราะเขายังไม่รู้ถึงประโยชน์แห่งการสะสมความดีหรือความรู้ต่างๆไว้ในวันหน้า การที่เราจะทำได้ดีนั้นเราก็ต้องไปไล่มาแต่แรกคือคบคนดีแล้วมีถิ่นที่เหมาะสมคบหาสัตบุรุษไว้ แล้วมาถึง มี ความดีแต่หนหลังและอนาคตที่จะทำต่อไปก็จะได้ตั้งตนไว้ชอบให้เกิดขึ้นในข้อต่อไป นั้นคุณสมบัติของบุญแห่งความดีที่ได้ทำในอดีต เราก็ต้องทำให้รู้ว่าบุญเป็นยังไงบุญแปลว่าความชำระล้างหรือการทำความสะอาดชำระล้างจิตใจ ในลำดับแรกต้องรู้ว่าชำระล้างนะกายวาจาก็คือด้วยศีลให้สะอาด ส่วนใจก็ด้วยการฝึกสมาธิ สอง คุณสมบัตินี้จะนำความสุขความเจริญความก้าวหน้ามาให้ สาม คุณสมบัติของบุญยังติดตามเราไปในอนุสัยแห่งจิต ก็คือเป็นตะกอนแห่งจิตในด้านที่ดีและไม่ดี ตะกอนแห่งจิตโดยมากถ้าเป็นอนุสัยคือด้านไม่ดี ถ้าด้านไม่ดีจะข้ามภพข้ามชาติติดไป เราเคยขี้เกียจก็ขี้เกียจเรื่อยไป เราเคยขยันก็อาจจะขยันเรื่อยไป สี่ เป็นของเฉพาะตน ไม่มีใครทำให้ใครได้ เราทำอย่างไรเราก็ได้บุญอย่างนั้น โจรขโมยก็รักเราไปไม่ได้ นั้นในคุณสมบัติที่เราทำไว้ ห้า นำมาซึ่งอริยทรัพย์ของชีวิต คือได้ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะภาหุสัจจะจาคะปัญญาเกิดขึ้น หก ส่งผลให้มนุษย์สมบัติทิพสมบัตินิพพานสมบัติแก่เราในอนาคตการได้ เจ็ด เป็นเกราะปกป้องภัยในสังสารวัฏ ก็คือเราเวียนว่ายตายเกิดยังมีกิเลสกรรมวิบากอยู่ ก็ยังมีเกราะแห่งบุญนี้ช่วยให้เราเกิดในถิ่นที่ดีที่เหมาะสมได้ แปด เป็นปัจจัยในการบรรลุ คือมรรคผลนิพพานคือความพ้นทุกข์ได้ นั้นนะบุญในการก่อนนี้พอจะสรุปแบ่งออกได้เป็นสองประการคือบุญที่ทำมาในการก่อนในเวลาไกล เป็นลักษณะของคุณงามความดีที่เราทำได้จากภพก่อนหรือวันก่อนอดีตก่อนที่เราทำมา สอง บุญที่ทำมาในการก่อนในเวลาใกล้ คือคุณงามความดีที่เราทำในภพนี้ชาตินี้ปัจจุบันนี้ตั้งแต่คลอดมาเหมือนกัน เราก็ทำได้มาในชาตินี้ นั้นในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติที่ทำไว้ เราต้องทำให้ถูกต้อง ท่านเรียกว่าวิธีทำบุญ ทำให้ถูกต้องตามวิธี พอจะสรุปในหัวข้อออกไปได้สิบประการ คือ หนึ่ง ทาน เป็นการแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่น ผู้คนที่เดือดร้อน เช่นเขาน้ำท่วมไฟไหม้นะ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้เขาคลายความเดือดร้อนได้ สอง ศีล ได้แก่การรักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อย ดีงาม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น สาม ภาวนา เป็นการที่เราทำจิตของเราให้ดีให้อยู่กับปัจจุบัน มีอารมณ์เป็นหนึ่งในสมาธิ รู้จักสวดมนต์ภาวนา หรืออ่านหนังสือต่างๆ อ่านหนังสือธรรมะเป็นต้น สี่ เรียกว่าอปัจจยานามัย เป็นการที่เรามีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม ทำให้เราได้ความรู้ได้คุณธรรมต่อ ห้า วยาวัจจมัย เป็นวิธีการเรียกว่าขนขวายช่วยเหลือกิจการ คนช่วยเหลือหรือทำงานให้คนอื่น ก็ถือว่าให้จิตใจเราสบายชำระล้างใจให้ เกิดประโยชน์มีความสุข หก ปฏิทานามัย เป็นการประกอบการอุทิศส่วนบุญ คือเจาะจงไปให้กับผู้มีคุณของเราทั้งหลาย เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย เป็นจิตที่ยินดีในการอนุโมทนา คือเห็นเขาทำความดีแล้ว ชื่นชมยินดีสาธุกับเขา เรียกว่าเห็นความดีงามของเขาแล้ว ชื่นชมด้วย แปด ธรรมสวนามัย เรียกว่ามีการฟังธรรม อย่างเช่นทุกคนที่กำลังเข้ามาฟังพระอาจารย์บรรยายอยู่ในขณะนี้ ก็ถือได้ฟังธรรม ฟังแล้ว จำคิดเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในข้อที่เราใช้ได้ ข้อนั้นแหละ จิตใจเราผ่องแผ้วเมื่อทำแล้วได้ประโยชน์เป็นบุญ เก้า ธรรมเทศนามัย คือเป็นผู้ประกอบความรู้ในการแสดงธรรม บุคคลที่ให้ธรรม บุคคลนั้นก็ได้ฟังธรรม ฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขในชีวิต ของเรา การแสดงให้ผู้อื่น ให้เขาสดชื่น ให้เขาร่าเริง ให้เขาฟังแล้วมีประโยชน์ได้ ก็ถือได้ว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง และข้อที่สำคัญที่สุดในการทำบุญคือข้อที่สิบนี้เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม เป็นการให้ปัญญา มีปัญญาเห็นที่ตรง ถูกต้องตามความเป็นจริง บุคคลใดที่มีปัญญาที่เห็น ตรงถูกต้องความความเป็นจริงได้ชื่อว่าเป็นบุญอันสูงสุด เพราะการกระทำทั้งหลายของเขาถูกต้อง ผลแห่งการกระทำนั้นก็ถูกต้องตาม นับว่าบุญก็ได้เต็มร้อย โดยบทสรุปแล้วท่านกล่าวไว้เหลือวิธีการทำบุญชำระล้างจิตของเราด้วยสามอย่างคือทาน การให้ศีลรักษากายวาจาภาวนาเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น เพราะนั้นเราต้องนำเรื่องของบุญนี้ ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเราให้เป็นประจำวัน สร้างบุญใหม่ไว้บุญใหม่นั้น ก็จะกลายเป็นบุญเก่าติดตัวของเราไปในวันหน้า เพราะนั้น วิธีการคือเราต้อง น้อมนำ เอาความรู้แล้วไปใช้เป็นเรื่องประจำวัน คือหนึ่ง ทุกเช้าเราจะต้อง คิดว่าเราเอาทรัพย์ไปลงทุน ด้วยการทำทาน เป็นอาหารใจ การทำทานไม่ว่าจะเป็นการให้นะกับคนทั่วไปให้กับสัตว์หมาแมวนกหรือการใส่บาตรให้กับพระ เพื่อทำใจให้สะอาดปราศจากความไม่รู้จักพอความตระหนี่และการเพ่งทรัพย์ของผู้อื่นเรียกว่าความโลภ สอง ในทุกวันทุกวันเราเอากายวาจาไปลงทุนด้วยการรักษาศีล เราจะมีกำไรเกิดขึ้น โดยที่เราเอาตัวไปลงทุน เราก็จะได้ความสบายใจไม่ร้อนรุ่มกุ้มใจ เพราะ เราจะกลายเป็นคนที่เรียกว่าจิตใจไม่ร้อนไม่ขุ่นมัวไม่โกรธไม่เป็นคนหัวร้อน สาม เราต้องมีปัญญาคือรู้ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเร่งรีบเอาจิตใจไปลงทุนสวดมนต์เจริญภาวนา คำว่าสวดมนต์เจริญภาวนาในที่นี้ คือการฝึกจิตให้อยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวอยู่กับปัจจุบันเพราะปัจจุบันดีเท่าไหร่ อดีตก็ดีเท่านั้น ปัจจุบันเราทำไว้ดีอดีตเรา ได้กำไรแห่งวันคืนที่ทำในปัจจุบันไว้ดี เพราะนั้นเราก็ย่อมได้บุญดีตามมาจากปัจจุบันแห่งความสงบ นั้น อดีตส่งปัจจุบันปัจจุบันส่งสู่อนาคตในปัจจุบันเรามีสุคติในใจ อดีตก็มีสุคติ ในใจอนาคตก็มีสุคติในใจของเรา เราเป็นผู้ที่จะ เลือก ที่จะทำประโยชน์ ในอดีตในการก่อนของชีวิตของเราและให้ส่งผลมาในปัจจุบันของเรา ด้วย นะเห็นประโยชน์ของสิ่งที่เราทำคือ หนึ่ง ทำให้มีปัจจัยต่างๆสามารถทำความดีใหม่ได้โดยง่าย บุญในการเก่านั้นจะส่งผลให้ สอง อำนวยประโยชน์ทุกอย่างในปัจจุบันได้ดังกล่าวมาแล้ว สาม เป็นต้นเหตุแห่งความสุขทุกประการในอนาคต สี่ เป็นความดีที่นอนเนื่องอยู่ในความสืบต่อของจิตติดตัวไปในภพภาคหน้า จนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพาน นั้นแบบอย่างชีวิตที่เราได้เรียนรู้จาก การสดับตรับฟังพระอาจารย์มาคือพึงตระหนักไว้ว่าผลไม้ พันธุ์ไม่ดี ถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอย่างไร เมื่อให้ผลจะทำให้มีรสอร่อยขึ้นกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้ามผลไม้พันธุ์ดีแม้รดน้ำพรวนดินเพียงพอประมาณก็ให้ผลให้รสชาติที่อร่อยได้ คนเราก็เช่นเดียวกันคนที่ไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีในการก่อนมา เมื่อทำสิ่งใดๆถึงขยันมากมายแค่ไหนสักปานใด ก็ไม่เห็นผลบางคนบ่นว่าทำแทบตายไม่เห็นรวยสักที นั่นเพราะการก่อนเขาไม่ได้สะสมต้นเหตุที่ดีมา ผลแห่งความดีจึงไม่ปรากฏแต่ถ้าทำดีแล้วผลแห่งความดีก็จะปรากฏเต็มที่ นั้นในการใช้ความพยายามนะของคนบางคน ไม่ถูกไม่ตรงที่ดีก็หนักเหนื่อยเสียเวลาเปล่าส่วนคนที่สะสมความดีมาดีพอแล้ว เขากระทำนะความดี เพียงไม่เท่าไหร่เล็กน้อยก็เห็นผลเต็มที่เห็นผลทันตาส่งผลแห่งความเจริญก้าวหน้าของชีวิตของ คนคนนั้นทำให้เห็นผลเหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าแปลกใจนี่เป็นเรื่องของการสะสมบุญกุศลความดีไว้แต่กาลก่อนจึงทำให้ปัจจุบันดี นั้น เราต้องรู้ว่าทำความดีแม้ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นความดี บทเรียนในที่นี้ ต้อง สร้างอดีตที่ดี สู่ตัวเราเองด้วยการสร้างปัจจุบันที่ดี ผู้ที่จะออกแบบพัฒนาชีวิตตัวเอง ให้ดีในปัจจุบันก็อย่าลืมคำนึงถึงว่าปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างไรเพราะมีอดีตส่งผลมาสู่ปัจจุบัน ที่เราเรียนเก่งฉลาด สอบได้ คะแนนสูงเกรดดีก็เพราะเราขยันเรียนในอดีตมา ที่เราเรียนได้ไม่ดีเกรดต่ำ ติดศูนย์ก็เพราะอดีตที่เราเรียนไม่ได้ตั้งใจเรียนมานี่เป็นผลจากอดีตเรียกว่าบุญเก่าส่งผลมาถึงปัจจุบันที่เราทุกคนทุกท่านทำกันไว้เอง นั้นพระอาจารย์ก็บรรยายมาสมควรแก่เวลาก็ขอยุติ การบรรยาย เกี่ยวกับหัวข้อของการทำความดีในไว้ไว้ในอดีต และส่งผลมาสู่ชีวิตเรา ไว้ในปัจจุบันนี้ พอ สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้ นั้นโปรดติดตามในตอนต่อไป